สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้จะมาแนะนำแอปนะคะแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ Droprich นี้นะคะ มันเป็นแอปหนึ่งนะคะที่สามารถ ซื้อสินค้า แล้วก็สามารถ ไม่จำเป็นต้องซื้อสินค้าแต่ถ้าเราใช้แอปนี้เราก็สามารถรับเงินได้ นะคะเรารับเงิน เห็นไหมเดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่ารายได้เฉพาะคนที่รายได้สูงสุดเท่านั้นนะคะมาดูว่ารายได้สูงสุดนะคะ บริษัทก็คือบริษัทจ่ายเงินโดยตรงนะคะมี หลักฐานการจ่ายเงินนะคะ เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเดี๋ยวจะพามาดู เงินนะคะ ยอด รายได้นะคะอันนี้สินค้าทดลองนะคะเป็นสินค้าทดลองถ้าไม่อยากซื้อก็ไม่ ถ้าอยากจะลองใช้นะคะก็แค่70 บาทเองนะคะสินค้าทดลองนะคะ70 บาทเป็นสินค้าทดลองนะคะ สามารถสั่งซื้อหลากหลายสินค้าค่ะทุกคนมียา มีอะไรนะ ยาบำรุงปอดมี อะไรเกี่ยวกับความงามนะคะ มีแชมพูมีครีมมีอะไรหลายๆอย่างค่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะเนี่ยค่ะ อันนี้ชาเขียว เราสามารถสั่งซื้อได้นะคะทุกคน แต่ถ้าไม่อยากซื้อก็แค่โปรโมทแอปโฆษณาแค่โปรโมทแอปเฉยๆให้คนมาดาวน์โหลดแอปนี้เยอะๆเราก็ได้รับตังค์แล้วจ้าทุกคน แชมพูนะคะ อะไรนะเนี่ย ช็อกโกแลตก็มีนะคะ กาแฟ มีหลายยี่ห้อค่ะทุกคน มีหลายแบรนด์นะคะ มีหลายแบรนด์นะคะ เลื่อนไปยังไม่หมดเลยทุกคน นี่ค่ะ มีหลายแบรนด์โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะมาดูรายได้นะไหนนะรายได้ที่เขาจ่าย มีกลุ่มให้เข้าด้วยนะคะทุกคน เฉพาะคนใหม่คนเก่าคนอะไรก็สามารถกดเข้ากลุ่มตรงนี้ได้เลยตรงที่ว่าเรียนรู้การสร้างธุรกิจคลิก สำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะก็จะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะคะทุกคน ดาวน์โหลดแอปตามลิงก์ด้านล่างเลยได้เลยนะคะเดี๋ยวจะใส่ ลิงก์ด้านล่างไว้ ให้นะคะ ตรงไหนอะ เงิน จำนวนเงินอยู่ตรงไหนจำนวนเงิน อ๋อจำนวนรายได้ นี่นะคะ อันนี้ผู้ที่มีรายได้นะคะเห็นไหมคะ ทุกคน รับเงินรับเงิน อันนี้ ก็คือคนที่เขาสามารถ สร้างรายได้ได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ รายชื่อที่ขึ้นมาแบบนี้ก็คือเขาได้รับเงินนะคะ คือ แอปจะแจ้งทุกครั้งที่มีคนรับเงินถอนเงินนะคะ ในแอปนี้เลยนะคะ ถ้าดาวน์โหลดมาแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ เนี่ยค่ะ คนที่สามารถทำได้หลักแสนก็มีนะคะ ทุกคน หลักแสนหลักล้าน ต่อเดือนนะคะ ทุกคน มีนะคะ ทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยวจะ พามาดูคนที่เป็น นี้ราย ระดับ อันนี้อันดับรายได้ อันนี้หลักแสนทุกคน ดูสิ รายได้หลักแสน อันนี้รายได้ CEO นี้ CEO นี้หลักหมื่นนะคะ ทุกคน หลักหมื่น คนที่เฉพาะคนที่ติดอันดับรายได้เฉยๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ คนลาวก็มีนะคะ ทุกคน คนลาว คนพม่าคนเนี้ยก็สามารถทำได้ค่ะทุกคน โอเค อันนี้หลักพันนะคะ ทุกคน รายได้นี้ถอนได้ตลอดเลยนะคะ ทุกคน ถอนได้ แต่ว่ามีวันหยุดนะคะ ทุกคน มีวัน ถอนได้จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ วันเสาร์อาทิตย์จะหยุดนะคะ ทุกคน จำนวนผู้ใช้ทั้งหมดนะคะ ทุกคนดูสิ 1,600,710 คนนะคะ ทุกคน จำนวนผู้ใช้งานไม่ใช่ผู้ใช้งานใช่ไหมคะ โอเคค่ะทุกคน แอปนี้มหัศจรรย์มากนะคะ ทุกคนก็คือขายสินค้าก็ได้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้านะคะ ทุกคน ขายสินค้าก็ได้ แล้วก็ถ้าไม่อยากขายสินค้าก็คือโปรโมทแอปนี้ไปให้คนใช้เยอะๆ แล้วก็สามารถรับเงินได้นะคะ ทุกคน โอเคสำหรับใครที่สนใจอยากจะ มีรายได้ เหมือน พี่ๆ ก็สามารถ ลงทะเบียนได้เลยนะคะ ทุกคนดาวน์โหลดแอปมาที่ ลิงก์ด้านล่างนี้ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้นะคะ ทุกคนกดไปตรงลิงก์ด้านล่างแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดแล้วก็ ลงทะเบียนได้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สบายดี นะ